สวัสดีครับสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับ3มิถุนายนนะครับอยู่กับผมโค้ชแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับวันนี้นะครับมาดูเรื่องราวของเทรนต์อาร์โนลด์นะครับเจ็บจากเกมทีมชาติอุ่นเครื่องเมื่อคืนนี้นะครับหวั่นเหมือนกันว่า จะหนักถึงขั้นพลาดยูโรหรือเปล่านะครับรวมไปถึงเรื่องราวของดีลเด็กกาน่านะครับ สรุปแล้วมันน่าจะจบกันโดยการตกลงกัน3ฝ่ายนะแล้วก็ทึ่งความรวดเร็วของโกนาเต้นะครับเป็นคลิปที่ไล่กวดเอ็มบัปเป้นะครับเดี๋ยวมาติดตามกันได้ในข่าวสารวันนี้นะครับก่อนอื่นไปขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะครับยาธาตุตาจอมทองนะครับกรดไหลย้อนอาหารไม่ย่อยท้องอืดท้องเฟ้อช่วยได้นะครับยาถ่าย123ก็เป็นยาถ่ายระบายท้องนะครับใครสนใจนะครับไปร้านขายยาทั่วไปหรือว่าจะสั่งซื้อได้ตามแฟนเพจแอดไลน์เบอร์โทรตามที่เห็นในภาพก็ได้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับทีนี้มาเริ่มต้นครับข่าวสารนะ ไล่เรียงกันไปนะครับมาดูทีมชาติก่อนเมื่อวานนี้มีเกมอุ่นเครื่องครับหลายๆทีมชาติก็อุ่นเครื่องกันเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนที่จะเล่นในศึกยูโรในอีกประมาณสัก10วันข้างหน้านี้นะครับ ซึ่งอังกฤษนะครับก็ลงเล่นอุ่นเครื่องด้วยแล้วก็เป็นเทรนต์อาร์โนลด์ที่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงแต่ว่า จบเกมเนี่ยอังกฤษชนะ 1-0 นะครับแต่ว่าในระหว่างเกมเนี่ยอาร์โนลด์โดนถอดออกครับ แล้วก็มีแสดงสัญญาณไปถึงซุ้มมานั่งสำรองว่าบาดเจ็บนะเจ้าตัวเนี่ยเหมือนจะเป็นจังหวะที่เคลียร์บอลทิ้งแล้วก็เจ็บครับนะตามที่ผมอ่านมานะยังไม่ได้ไปดูแบบละเอียดแต่ว่าคือบาดเจ็บอะไรโดนถอดออกไปทีนี้เนี่ย ตอนที่เดินถอดออกมาสีหน้าของอาร์โนก็ ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนี่อย่างที่เห็นในภาพเลยนะครับแล้วก็มีคลิปคนที่ถ่ายจากข้างสนามครับก็เดินกระเพกออกมา คือเดินกระเพกด้วยนะต้องมีคนมาประคองด้วยดังนั้นเนี่ย ในเบื้องต้นเนี่ยทางแกเรธ เซาเกตนะครับกุนซือทีมชาติอังกฤษเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์นะครับว่า เดี๋ยวเราต้องไปดูอีกนิดดูอาการบาดเจ็บของอาร์โนกันแบบเต็มๆอีกทีนึงว่าเจ็บหนักเจ็บเบาแค่ไหนแต่ที่แน่ๆเลยคือการที่เดินกระเพกออกมาเนี่ยแกเรธ เซาเกตบอกว่าดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก เดี๋ยวภายใน24ชั่วโมงหลังจากนี้จะมีการตรวจอาการบาดเจ็บคาดว่า เบื้องต้นคาดว่าเป็นอาการบาดเจ็บที่บริเวณ ไตนะครับหรือว่าต้นขา ก็เดี๋ยวมารอดูกันว่า24ชั่วโมงหลังจากนี้48ชั่วโมงหลังจากนี้อาการบาดเจ็บจะมากน้อยเพียงใดนะครับ นะส่วนไวนาดุมนะครับก็ลงเล่นเจอกับ แอนดี้โรเบอร์สันด้วยนะครับก็คือ <laughs> เนเธอร์แลนด์อุ่นเครื่องกับสกอตแลนด์นี่มีภาพมาฝากกัน แป๊บนึงนะนี่ฮะ ก็คู่นี้เจอกันครับแล้วก็ผลออกที่เสมอ2-2ครับโรเบอร์สันได้ทำแอสซิสต์ไป1ลูกด้วยนะครับ นะ เจอกันในนามทีมชาตินะอุ่นเครื่องแล้วก็ส่วนทีมชาติเวลส์นะครับเจอกับทีมชาติฝรั่งเศสนะครับปรากฏว่าก็เป็นฝรั่งเศสที่ถล่มเวลส์แหละ 3-0 เนโก้วิลเลียมกับแฮร์รี่วิลสันก็ได้ลงเล่นด้วยนี่คือคนที่ได้รับใช้ในทีมชาตินะครับ มาดูภาพอันนี้สักนิดนึงตอนที่ เทรนต์เนี่ยกำลังจะเดินออกไปที่ประตูทางออกนะอุโมงค์ เห็นคนขวาบนไหมครับ เห็นคนขวาบนไหมเฮนเดอร์สันครับนั่งอยู่บนซุ้มม้านั่งสำรองแล้วก็ ชะโงกหน้ามาแล้วก็สอบถามว่าเฮ้ยเป็นไงบ้างเทรนต์นะก็ เฮนโดก็ดูเป็นห่วงเทรนต์มากๆเลยนะครับ อ่ะรอติดตามกันดูเป็นยังไงทีนี้เมื่อกี้พูดถึงเฮนโดแล้วใช่ไหมครับจริงๆเขาบอกว่าเฮนโดเนี่ยจะได้ลงตัวจริงนัดนี้นะจะได้ลงอุ่นเครื่องเรียกความฟิตนัดนี้แต่ว่าเหมือนก่อนเกม นะเฮนโดมีอาการเจ็บเล็กน้อยครับแล้วก็ทำให้ทีมอังกฤษทีมชาติอังกฤษเนี่ยไม่เสี่ยงก็เลยให้เฮนโดนั่งสำรองไปเลยทีนี้เนี่ย ผลการสแกนออกมาแล้วนะครับว่าจอร์แดนเฮนเดอร์สันเนี่ยไม่ได้มีอาการบาดเจ็บใดๆที่รุนแรงมันเป็นแค่อาการ จิ๊ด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 นะก็เลยไม่เสี่ยงลงเล่นใช่ไหมทีนี้เนี่ย tomorrow ก็น่าจะคือวันนี้เนี่ย ตัวของเฮนโดก็ซ้อมได้ตามปกติครับจะสามารถซ้อมได้ตามปกติแล้วก็เชื่อว่าน่าจะนะครับตั้งเป้าไว้ว่าน่าจะมีส่วนร่วมนะครับเฮนโดในเกมอุ่นเครื่องอีกหนึ่งนัดที่เจอกับโรมาเนียก่อนที่จะถึงศึกยูโรในอีกประมาณ10วันข้างหน้านี้นะครับ ก็มาติดตามกันครับนี่คือความเคลื่อนไหวของผู้เล่นของเราในทีมชาตินะ มาดูรางวัลกันบ้างดีกว่านะครับเว็บไซต์เป็นทางการของลิเวอร์พูลประกาศ2รางวัลนะครับ รางวัลแรกครับก็คือประตูยอดเยี่ยมแห่งปีของสโมสรลิเวอร์พูลนะ ของสโมสรลิเวอร์พูลก็มีการเปิดโหวตกันไปก่อนหน้านี้ปรากฏว่าผลโหวตก็เป็นเอกฉันท์ครับลูกอาริซงเบเกอร์ขึ้นมาโขกเนี่ย ก็เป็นลูกที่ได้ประตูยอดเยี่ยมแห่งปีของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับก็ ถือว่า สมเขาเรียกนะ สมแล้วนะครับที่ได้ผมนึกคำไม่ออกแล้วบางทีก็ตื้อตันนะครับอ่ะก็ประมาณนั้นนะครับ ส่วน รุ่นเด็กรุ่น U18 เนี่ยประตูยอดเยี่ยมแห่งปีเนี่ยก็เป็นของมูเซลอฟสกี้นะครับ นะตัวลูกดาวรุ่งของเราในทีม U18 ที่เกมที่ยิงนิวคาสเซิลเนี่ยโอ้โห คือลากจากครึ่งสนามครับผมจะอธิบายให้ฟังนะแล้วก็เนี่ยดูตามไปนะฮะลากครึ่งสนามเลี้ยงหลบผู้เล่นประมาณ 5-6 คนแล้วก็หลุดเข้าไปยิงเรียกได้ว่าสวยงามจริงๆนะครับ มาดูความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับการ pre-season กันดีกว่านะครับก็เดี๋ยว อย่างที่บอกไปหลายครั้งแล้วนะครับว่าวันที่ 12 กรกฎาคมจะเป็นวันดีเดย์นะครับที่ จะเรียกตัวกลับมา รายงานตัวฝึกซ้อมกันนะครับ pre-season ซึ่งก็คิดง่ายๆเลยก็อีกประมาณ 5-6 สัปดาห์ข้างหน้า นักเตะเราจะกลับมา pre-season นะครับทีนี้เนี่ย เราจำกันได้ไหมครับ เอ็กโคครับลิเวอร์พูลเอ็กโคเมื่อสัปดาห์ก่อนรายงานว่า ลิเวอร์พูลมีแผนที่จะไปเจรจากับทาง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะเพื่อทำการอุ่นเครื่องกันทั้ง2นัดนะ เพราะตอนนี้เรายังไม่ทราบโปรแกรม pre-season เลยว่าเฮ้ย จะ อุ่นเครื่องเจอกับใครบ้างก็เลยมีข่าวว่ากำลังไปเจรจากับแมนยูในการ pre-season เลย2นัดเย่าเยือนนะครับแต่ล่าสุดเนี่ยเหมือนแผนนั้นจะล้มไปแล้วนะครับโดยล่าสุดเอ็กโคก็รายงานนะครับว่า ทางลิเวอร์พูลและแมนยูไม่เชื่อมั่นไม่มั่นใจในเรื่องของความปลอดภัยเพราะว่าคือเจอกันมาในลีกเนี่ยแฟนบอลมาประท้วงกันก็เลยทำให้ไม่เชื่อมั่นในเรื่องของความปลอดภัยแล้วอาจจะทำให้อย่างนั้นไม่เอาดีกว่าไม่ต้องอุ่นเครื่องกันแล้วนะครับก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าสุดท้ายลิเวอร์พูลจะได้อุ่นเครื่องกับใครบ้างในช่วง pre-season นี้คือโดยปกตินะป่านนี้เราต้องรู้แล้วเว้ยถ้าเป็นแบบไม่มีโควิด -19 นะเราต้องรู้แล้วว่าเราจะได้อุ่นเครื่องกับใครจะไปที่ไหนอะไรยังไงแต่ตอนนี้ด้วยความที่มันเป็นยุคของโควิด -19 ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วกว่าเราจะได้รู้ คือเราต้องไปเก็บตัวที่ออสเตรียก่อนปีที่แล้วจำได้ไหมครับกว่าจะแล้วก็ไปติดต่อขออุ่นเครื่องกับ เรดบูลซาวบวกซึ่งก็เป็นพันธมิตรกับเราอะไรแบบนี้ นะครับแล้วก็สตุตการ์ดด้วย ซึ่งก็คงจะต้องรอติดตามกันต่อฮะเรื่องนั้นส่วนโกนาเต้ครับที่ตกรอบในทีมชาติครับ ทีมชาติฝรั่งเศส U21 ล่าสุดตกรอบมาแล้วเนี่ยทำให้ เจนคล็อปเนี่ยต้องการให้นักเตะพักอย่างน้อย3สัปดาห์ซึ่งทีนี้ถ้าเราดูวันพัก3สัปดาห์ของโกนาเต้แล้วยังไงโกนาเต้ก็มารายงานตัวฝึกซ้อมทันในวันที่12กรกฎาคมแน่นอน นะครับดังนั้นมารายงานตัวตั้งแต่วันแรกเราได้เห็นเลยนะครับ ไม่ต้อง delay ด้วยนะโอเคฮะนี่คือแผน pre-season ของเรานะครับ มาดูกันที่ข่าวสารของเอาเกี่ยวกับภายในทีมเราก่อนแล้วกันล่าสุดมีรายงานจาก Daily Mail นะครับบอกว่า อาเดรียนเนี่ย เหมือนจะบรรลุข้อตกลงกับลิเวอร์พูลในเบื้องหลังได้แล้วนะครับเตรียมพร้อมที่จะเซ็นสัญญาขยายสัญญาออกไปอีก1ปีนะ ก็จะทำให้อาเดรียนได้อยู่กับทีมลิเวอร์พูลต่อไปอีก1ปีนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของรายเควินเคเลเฮอร์นะครับอาจจะ ถูกปล่อยยืมนะครับเควินเคเลเฮอร์เพราะว่า เหมือนตัวนักเตะอยากได้โอกาสลงเล่นมากกว่าคือตัวนักเตะจริงๆเคเลเฮอร์เป็นมือ2นะแล้วอาเดียนถอยไปเป็นมือ3แต่ทีเนี้ยเมื่อนักเตะอยากย้ายไปเล่นแบบยืมตัวด้วยเนี่ย ก็ต้องพยายามรั้งอาเดียนแต่ทีนี้ที่เราต้องจับตาดูคือถ้าเคเลเฮอร์ไปเล่นยืมตัว แล้วก็ต้องต่อสัญญาก่อนด้วยนะ เราจะไว้ใจอาเดียนได้แค่ไหน อาเดียนได้กลับมาเล่น ในเกมที่เจอกับเชฟฟิลด์นั่นคือเกมล่าสุดที่ได้ลงเล่น ต้องมาดูว่าลิเวอร์พูลจะมีการซื้อประตูสำรองเข้ามาเพิ่มอีกสักคนไหม หรือจะไม่ใช้หรือจะไม่ซื้อจะใช้เป็นอาเดียนกับมาเซโลปิตาลูก้ามาเล่นเป็นมือ3แบบนั้นหรือเปล่าเราคงต้องติดตามกันต่อครับ แต่ที่แน่ๆอาเดียนดูทรงแล้วน่าจะต่อสัญญานะจากที่เดลิเมลบอกนะครับ ทีนี้มาดูกันที่เรื่องราวของอิบราฮิมาโกนาเต้กันดีกว่านะครับเมื่อวานนี้ผมก็ ชี้ทางชี้เป้าให้เพื่อนๆไปดูแล้วนะครับเป็นฟอร์มการเล่นของโกนาเต้ในเกมที่เจอกับเนเธอร์แลนด์ U21 นะครับว่าแม้ว่าทีมจะแพ้เพราะว่าโดนสวนกลับครั้งเดียวนะแต่ทั้งเกมเนี่ยโอ้โหควรจะชนะไปแล้วถ้ายิงคมกว่านี้พวกตัวรุกข้างบนนะฮะ แล้วก็ฟอร์มของโกนาเต้โดยส่วนตัวเนี่ยเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมนั้นแต่ทีนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกว่ายังไม่ได้เห็นโกนาเต้ sprint แบบเต็มๆมีช็อตนึง วิ่งตรงกลางสนามแล้วไป วิ่งไปสกัด ผู้เล่นเนเธอร์แลนด์ครับแบบวิ่งกวดตามเลยคือเห็นความเร็วแต่ยังเห็นแบบว่าไม่เต็มแต่เห็นแน่ว่ามีความเร็วอย่างที่ผมบอกไปแล้วล่าสุดเนี่ยมีในโลกออนไลน์นะครับเขาก็อันนี้ฮะเดี๋ยวผมขอปิดนี่ก่อน ในโลกออนไลน์นะครับ เขาก็ไปหาคลิปมาจนเจอครับเป็นคลิปจังหวะที่ฟันไดนะครับ ดวลกับโกนาเต้ขออภัยฟันไดดวลกับเอ็มบัปเป้นะครับแล้วก็โกนาเต้ก็ดวลกับเอ็มบัปเป้เป็นการเทียบคลิป2อัน นะ ช่องบนเนี่ยเป็น ช่องที่เอ็มบัปเป้ครับวิ่งหลุดเดี่ยวขึ้นมาครับแล้วก็มาดวลกับฟันไดฟันไดเนี่ยวิ่งประคองครับไม่ได้ว่าใช้ความเร็วกวดนะแต่ฟันไดนี่ประคองแล้วเล่นทางเอาพอเอ็มบัปเป้ ผมว่าหลายๆคนคงจะเห็นนะอันนี้เป็นตอนเจอกันระหว่างฮอลแลนด์กับฝรั่งเศสนะเอ็มบัปเป้ก็เจอฟันไดครับ ดักทางได้แล้วก็วิ่งสกัดปักออกไปแบบนี้ ส่วนด้านล่างเนี่ยเป็นคลิปที่ปีนี้ครับในรอบแบ่งกลุ่ม PSG ครับเจอกับทางด้านไลซิกของโกนาเต้ซึ่งมีจังหวะหนึ่งโดนสวนกลับครับ นะ ผู้เล่นของ PSG ครับหลุดมาทางซ้ายครับแล้วก็เอ็มบัปเป้เนี่ยก็ sprint ครับ sprint แบบตัวเปล่าเลย sprint แบบเต็มแรงเลยเพื่อจะไปรอเข้าฮอตตรงหน้ากรอบซึ่งตรงนี้ฮะ มีโกนาเต้ครับวิ่งกวดตามมาอยู่ตอนแรกโกนาเต้อ่ะวิ่งเหยาะๆอยู่แล้วเห็นว่าเอ็มบัปเป้ครับใส่เต็มเลยฮะเอ็มบัปเป้วิ่งควบเต็มที่เลยโกนาเต้เลยวิ่ง กวดตามครับนี่ฮะ วิ่งแบบเต็มแรงตามซึ่งเราจะเห็นความเร็วของโกนาเต้เลยครับว่า สามารถวิ่งตามเอ็มบัปเป้ได้ทันแบบไม่ได้โดนฉีก นั่นแปลว่าอย่างที่ผมเคยนำ บทวิเคราะห์ของสื่อต่างประเทศมารายงานให้ฟังเมื่อข่าววันที่ เท่าไหร่เนี่ย เมื่อข่าววันที่
สั้นต่อดีกว่าอันนี้
30 ลองไปย้อนดูกันได้นะครับข่าววันที่30 มิถุนายนพฤษภาคม ว่าโกนาเต้คือกองหลังที่วิ่งเร็วที่สุดในยุโรป3อันดับแรก ในยุโรป5ลีกหลัก ดังนั้นเมื่อเราดูสิ่งที่สถิติออกมาบอกแบบนั้นแล้วดูที่โกนาเต้วิ่งกวด เอ็มบัปเป้ทันแล้วก่อนอันนี้ถ้าใครไปดูคลิปที่แบบเต็มๆมีหลายคลิปมาก วิ่งกวดแรดฟอร์ดทันด้วยนั่นดังนั้นความเร็วของโกนาเต้คืออีกหนึ่งจุดเด่นนอกเหนือจากรูปร่างที่สูงใหญ่และลูกกลางอากาศดีแล้วความเร็วคืออีกหนึ่งจุดครับในการวิ่งเข้าไปกวดเข้าไป tackle นะอันนี้เนี่ยโอ้โหในโลกออนไลน์ครับก็มีคนโพสต์คลิปนี้แล้วก็ มีคน คอมเมนต์กันใหญ่เลยนะครับแล้วก็รีทวีตกันใครอยากดูคลิปอันนี้ไปดูใน Twitter ส่วนตัวของผมนะครับเนี่ยพิมพ์ไปเลยว่าโคตรแอ็คแล้วผมรีทวีตเอาไว้ก็มาดูเต็มๆในตรงนี้แล้วกันนะ โอเคผมไม่อยากเปิดยาวๆเพราะว่าผมไม่มั่นใจเรื่องลิขสิทธิ์เหมือนกันก็เดี๋ยวรอมาดูกันใน Twitter นะครับทีนี้เนี่ย พูดถึงโกนาเต้แล้วมาดูเงื่อนไขเขาเรียกว่าโบนัสกันดีกว่าว่า ตัวของโกนาเต้จะได้อะไรบ้างถ้าทำได้ตามเงื่อนไขบางประการจะได้เงินพิเศษเท่าไหร่บ้างนะครับ สื่ออย่าง Anfield Central เนี่ยเขาบอกว่าเขาไปได้รับข้อมูลมานะครับว่าโกนาเต้ มีเซ็นเงื่อนไขไว้อย่างหนึ่งก็คือ นะ ถ้าเกิดว่าลงเล่นออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในพรีเมียร์ลีกเกิน30นัดเมื่อไหร่ จะได้รับโบนัสนะครับเป็น2ก้อน นะ2ก้อน คือได้รับเงิน 280,000 ซึ่งเป็นจำนวนเงินราวๆ1เดือนของโกนาเต้ คือถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่าโกนาเต้ได้รับประมาณ 70,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับเพราะว่าถ้าเอาปอนด์มาคูณ4เอาสัปดาห์มาคูณ4มันจะได้1เดือนใช่ไหม 70,000 คูณ4มันเท่ากับ 280,000 นั่นเท่ากับว่าโบนัสที่ได้ 280,000 เนี่ยนั่นแหละฮะ จะได้ เท่านี้ถ้าเล่นครบ30นัดเอาไปกินเลยเอาไปกินเลยนะครับ แต่ต้องทำให้ได้ภายใน3ปีแรกนั่นแปลว่าลิเวอร์พูลเชื่อมั่นว่านักเตะ ไม่ได้มีอาการบาดเจ็บ หนักรบกวนแน่นอนนะครับ แต่ว่าไอ้เงื่อนไขเหล่านี้ที่บอกมาเนี่ยนับเฉพาะในพรีเมียร์ลีกครับแชมเปี้ยนลีก FA ครับหรือว่าคาราบาวครับไม่นับไปรวมด้วย เนาะแล้วก็ยังมีรายละเอียดในส่วนอื่นๆเช่นถ้าอยู่กับทีมแล้วได้แชมป์อยู่กับทีมแล้วได้นู่นนี่นั่นเนี่ย นะ ก็จะ ได้เงินเพิ่มเติมในส่วนอื่นๆนะครับนั่นแหละมันเป็นเรื่องของปกติครับของคนที่เซ็นสัญญาแล้วก็มันจะมีโบนัสในส่วนต่างๆเพิ่มเติมด้วยนอกเหนือจากค่าเหนื่อยนะครับทุกๆคนในทีมเราก็มีหมดนะครับ ทีนี้มาดูกันที่เรื่องของเด็กเทพกาน่าคนนี้ดีกว่านะครับอับดุลฟาตาวูอิสฮากูนะครับก็ยังคงเป็นที่ต้องสงสัยว่าเอ๊ะแล้วสรุปเราจะได้แล้วหรือว่ายังไม่ได้อะไรยังไงนะครับล่าสุดครับมีสื่อในบ้านเกิดนะครับ นะสื่อกาน่ารายงานเพิ่มเติมนะครับสื่อเจ้านี้ชื่อว่า My Joy Online นะครับ เขาบอกว่า ดีลนี้ทางออกก็คือ เป็น three party นะครับหรือตกลงกันระหว่าง3ฝ่าย นะครับ นะนั่นก็คือลิเวอร์พูลนะครับ ตัวนักเตะ แล้วก็ Sporting Lisbon ทางออกเป็นแบบนี้ครับ ลิเวอร์พูลไปบรรลุข้อตกลงในเบื้องหลังกับเจ้าหนู17 ปีรายนี้แล้ว แต่อย่างที่ลิเวอร์พูลเอ็กโครายงานไปก่อนหน้านี้ว่ามันไม่น่าที่จะเป็นไปได้เพราะ กฎตามประเทศอังกฤษ ล่าสุดเนี่ยออกจากสหภาพยุโรปแล้วหรือว่า Brexit อย่างที่ทุกคนทราบกันทำให้ นักเตะที่จะเป็นต่างชาตินะครับที่ไม่ใช่อยู่ในทวีปยุโรปนะไม่สามารถเซ็นเข้ามาทำงานในอังกฤษได้ก่อนอายุ18 ปีต้องอายุ18 ปีก่อนแล้วก็ผ่านเงื่อนไขต่างๆด้วยถึงจะได้ work permit ซึ่งในกรณีนี้เนี่ยนักเตะเพิ่งอายุ17 ปีไปได้ประมาณ3 เดือน17 ปี 3 เดือนอะ อายุยังไม่ถึงครับ ดังนั้นลิเวอร์พูลจะเซ็นได้ไงอ่ะมันไม่ได้ work permit ด้วยแล้วเซ็นเนี่ยอาจจะผิดกฎด้วยดังนั้นเนี่ยในเบื้องต้นลิเวอร์พูลครับเขาบอกว่า สื่อเจ้านี้เขาบอกว่าลิเวอร์พูลไปตกลงกับทางด้าน Sporting Lisbon ทีมในโปรตุเกสครับนะผมไม่ทราบว่ามีการจ่ายเงินให้กับ Sporting Lisbon ด้วยไหมในการ ให้ฝากไปยืมตัวที่นั่นแต่ก็คือ ให้ไปยืมตัวเพื่อได้รับโอกาสลงเล่นแล้วเดี๋ยวพออายุ18เนี่ยมารอดูว่าจะพอผ่านเงื่อนไขในการได้รับ Work Permit ทำงานอังกฤษไหมถ้ายังไม่ได้ ตามที่สื่อรายงานบอกว่า จะยืมตัวไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ Work Permit แล้วค่อยให้กลับเข้ามาเล่นในอังกฤษ นะดังนั้นทางออกมันน่าจะเป็นในลักษณะประมาณนี้ครับสำหรับเจ้าหนู อับดุลฟาตาวูอิสฮากูนะครับดาวรุ่งพรสวรรค์สูงชาวกาน่าคนนี้ นะ คือพอหลังจากมันออกมาอังกฤษเนี่ยออกมาจาก สหภาพยุโรปเป็น Brexit เนี่ยการเซ็นสัญญานักเตะต่างชาติมันยากขึ้นเยอะเลยครับ เซ็นนักเตะในยุโรปเนี่ย ก็ยากเหมือนกันแต่ต่างชาติที่แบบไม่ได้อยู่ในทวีปยุโรปยากโคตรๆครับนี่คือเนื้อหาข่าวสารที่นำมาฝากแล้วก็ทิ้งท้ายมาดูความเนื้อหอมครับของ โรดริโกเดอปอนะครับทางสื่อในอิตาลีเนี่ยเมสเวเนโตนะครับเขาก็บอกว่าตอนนี้มี3ทีมที่ให้ความสนใจโรดริโกเดอปอนะครับนั่นก็คือลิเวอร์พูลแอตเลติโกมาดริดแล้วก็เอซีมิลาน แต่ในรายของแอตเลติโกมาดริดกับเอซีมิลานเนี่ยเรียกได้ว่าเหมือนเริ่ม step แรกไปแล้วเหมือนเริ่มเข้ามาแล้ว นะเริ่มมีการยื่นข้อเสนอเริ่มมีการเตรียมตัว หางบมีการพูดคุยกับนักเตะไปแล้วแต่สำหรับลิเวอร์พูลยังจดๆจ้องๆอยู่ครับเป็นทีมที่สนใจเหมือนกัน ทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าลิเวอร์พูลจะช้าไม่ได้ไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะเสร็จแอตมาดริดหรือว่าเอซีมิลาน นะครับประมาณนั้นฮะ โอเคครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนจบคลิปนะครับฝากกด Subscribe กดกระดิ่งในช่องของผมไปด้วยแล้วก็ในทุกๆช่องทางครับ YouTube Fanpage Facebook Twitter IG ลอง search เนี่ยตามที่เห็นบนหน้าปกอันนี้นะ แล้วก็ไปกดติดตามกันได้ทุกช่องทางรวมไปถึง ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีด้วยนะครับยาถ่าย123เป็นยาถ่ายระบายท้อง ท้องอืดท้องเฟ้อช่วยได้นะครับแล้วก็ยาธาตุตาจอมทองด้วยนะครับกรดไหลย้อนนะ ช่วยได้เช่นกันอาหารไม่ย่อยนะครับ ร้านขายยาทั่วไปก็มีหรือว่าสั่งซื้อได้ตามแฟนเพจแอดไลน์เบอร์โทรตามที่เห็นในภาพหมดเวลาลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ